สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube หล่อรวยจริงๆค่ะสำหรับพระเอกมาดเข้มอย่างเกรท วรินทรเพราะนอกจากจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว อีกหนึ่งอาชีพก็คือเจ้าตัวนั้นเป็นทายาทเจ้าของร้านทองชื่อดัง เป็นที่รู้จักกันในชื่อห้างทองหวังเงินไทย เจ๊กุ้ง ร้านทองใหญ่โตประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ใครๆก็รู้จัก ล่าสุดในอินสตาแกรมของเกรท วรินทรเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า รูปแรกของปีเอาฤกษ์เอาชัย ขอให้เป็นปีที่ดือ 01/01/2022 มองภาพแรกก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไร แต่พอมองภาพต่อไปทำเอาหลุดขำเลยค่ะ เพราะดูเหมือนว่าหนุ่มเกรทนั้น จะแอบหยิบทองข้างหลังคุณแม่หรือเปล่า งานนี้มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ตีกันมากมาย อาทิเช่น เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรนะ ของเราก็เป็นของเรา ของแม่ก็เป็นของเรา ภาพดูเป็นมิตรมาก มิจฉาชีพ แสดงความเป็นทายาทสายตรง เกือบจะดีแล้วเชียว มาเจอรูปสอง โอ้ยเฮีย ชอบรูปที่แอบหยิบทองของคุณแม่ ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากเอนเตอร์เทนที่นี่ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ